โดยก่อนหน้านี้นี่ผมว่าเพื่อนๆน่าจะประสบปัญหาเช่นเดียวกับผมใช่ไหมครับ กับการหาหัวเจ้า M Switch เนี่ย แต่ปัญหาจะหมดไปครับ เมื่อเพื่อนๆได้เจอหัวของ nexBar SWITCH แบบนี้ครับ คือตัวหัวของเขาเนี่ยสามารถมาทดแทนเจ้า M Switch ได้อย่าง 100%เลยครับ เพราะขนาดของตัวหัวเนี่ยมันคือขนาดเดียวกันแบบเป๊ะๆครับ หัวนะฮะมาความจุน้ำยา 18 ml ครับ nic 3%แล้วก็มีกลิ่นให้เลือกมากมายเลยทีเดียวนะฮะ แต่ถามว่าจะกลิ่นเหมือนกับแบบ M Switch เป๊ะๆไหม มันก็คนละแบรนด์นะเพื่อนๆ ลองดูแล้วกันว่ากลิ่นที่เราชอบเนี่ยมันโดนใจไหม เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โห ผมเห็นนะครับเพื่อนๆหลายๆ คนก็ทักมาสอบถามนะครับว่า เอ๊ะ หาหัวเจ้าตัวนี้ที่ไหน หายากกันเหลือเกิน ตอนนี้ไม่ต้องรอหัวเขาแล้วครับ มีทางแก้โดยการใช้แบรนด์อื่นแม่งไปเลย แล้วเวลาแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะมาในซองพลาสติกแบบนี้นะครับ แล้วก็มาในหัวแบบนี้เลย อย่าลืมดึงจุกซิลิโคนด้านบน แล้วก็สติกเกอร์ด้านล่างออกด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูแบบชัดๆ ใกล้ๆเลย เดี๋ยวหาว่าแบบใช้งานไม่ได้จริงนะครับ เห็นไหมจุดเชื่อมต่างๆ ทั้งหมดของเขาจุดเดียวกันเป๊ะๆครับ และนี่ตอนนี้ผมลองกลิ่นเป็น mix berry อยู่บอกเลยนะ หอมมากนะครับ ซึ่งพอเราใส่ไปเนี่ย เราก็สามารถมาปรับรูลมกับเครื่องของเขาเองได้เลย ถ้าไม่ชอบรูลมโล่งก็ปิดอั้นหน่อย คือก็ใช้เหมือนหัวแบรนด์ M Switch แหละ ไม่ได้แตกต่างกันเลย และตัวคอยของ nexBar SWITCH เนี่ยเขามาเป็น Triple Mesh ด้วย ถือว่าการมาครั้งนี้ของเจ้า nexBar SWITCH เนี่ยมาได้ถูกจังหวะถูกเวลาจริงๆ